เขาเก่ง เขาเก่งคือหยัง แต่ก่อนนี่ไปตาม เขาเป็นคน คนใต้ ตามคนใต้หลายคนอยู่สมัยตั้งแต่โดนโดน ตั้งแต่เริ่มมาเฮ็ด YouTube ใหม่ใหม่ ไปเบิ่งเขา เขา ไปเบิ่งช่องนั้นไปเบิ่งช่องนี้ เขาเก่งภาษา ไปเบิ่งว่าเขาเก่งภาษา เก่งภาษาคัก เทิงหน้าตาดีนำ เลยเป็นยูทูบเบอร์ดังเลย ดังคัก พู้นน่ะไปจักว่าจักประเทศไปเป็นสิบกว่าประเทศแล้ว ตั้งแต่ไปเบิ่งคลิปเขามา เขาไปหลายประเทศคือหยัง เก่งเก่ง เว้าภาษาก็เก่ง เลิฟสิบเก้า มาชมย้อนหลังให้กำลังใจค่ะ เป็นหวัด น้ำท่วมก็บ่มีหม้องหลับหม้องนอนเนาะ โอ้ย เหลือโตนเขาเจ้าเบิ่ง จักแม่นท่วมคักท่วมแหน่ ปีกายก็ยังบ่เห็นเป็นจั่งซี้ มาปีนี้มาท่วมภาคเหนือภาคอิหยังหลายกะด้อกะแด้เนาะ โอ๊ย ท่วมคักท่วมแหน่ให้ เห็นแล้วก็ โอ๊ย อนาถ ธรรมชาติคือโหดร้ายแท้คุมื้อนี้ ฟ้าก็คือกันร้องแรงแรงคุมื้อบ่คือแต่ก่อน หว่างหว่าง อั่น ฝนตกหว่างมื้อเช้านี่คือกัน มา ฝนตกหว่างมื้อเช้านี่ตกโดนเติบอยู่จนว่ามาฮอดอันนั้น ฟ้าแรงแรงจนขึ้นไลฟ์สดจนฟ้าวลงแหม จนย้านแหม จนบ่กล้าไปถ่ายคลิปอีก ว่าสิไปถ่ายคลิปอีกจักรอบ บ่กล้าไปถ่ายคลิปเลย ได้คลิปฝนคลิปเดียวหนึ่ง ย้านแรง ฟ้ามันมาแรง โอ้ มาแต่ละเที่ยเป็นตาย้านคือหยังพี่น้อง ย้านฟ้า ขอบคุณหลายๆเด้อมาอยู่เป็นหมู่ ยังบ่ทันได้กินข้าวแลงอยู่เลยข้าวแลงจักสิเฮ็ดอิหยังกินแหน่ บ่ทันกินข้าวแลงอยู่ว่าสิมาอั่น ฝน <laughs> ฝนนั่นแรงหลาย เฮ็ดอั่น อั่น ลง ลง อั่น ลงไลฟ์ลืมเซฟไลฟ์เขาไว้แหม โอ๊ย เสียดาย ลืมคาว เลยมาขึ้นใหม่อีก ได้ อั่น <coughs> สิได้ออกไปหาข้าวกินอยู่แล้วบัดนี้ค่ำแล้ว ออกข้าว หาข้าวกินไปอาบน้ำพร้อม เราค่อยสิได้มา อั่น นั่น เดี๋ยวสิรีดผ้าไปส่งเขาก่อน ไปหาตะกร้าตะแกรงมารีดผ้าไปส่งเขา บ่ทันรีดผ้าไปส่งเขาอยู่ ผ้าเขากอง รีดผ้าส่งนายก่อน ขอบคุณสติกเกอร์รัวๆเด้อคุณพี่